ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผม GuyKamarov 13อีกแล้วนะ ครับ วันนี้เรามาแจกเสียงนะครับ MSX ท่อ FT ขั้นเทพกันนะฮะ ก่อนอื่นนะครับผมบอกก่อนเลยว่า มันเป็นครั้งแรกนะครับที่ผม เอาเสียงบนคอมมาทำลงโทรศัพท์นะครับ ก็ มีคนบอกว่าเคยแจกไปแล้วผมไม่รู้ว่าของบนคอมหรือของบนโทรศัพท์นะครับแต่กูว่าต้องเป็นของบนคอมแน่นอนนะถ้าไม่มีของบนคอมกูจะเอามาโมได้ไงล่ะไอ้เหี้ย ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับผม เสกรถมาก่อนผมไม่ได้ลง MSX ไว้นะครับก็เพิ่งกดล้างข้อมูลเลยนะฮะ ฟังเสียงกันครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปฟังตอนขับกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ ใครจะโหลดก็โหลดไปนะครับเดี๋ยว ขอตัดคลิปไปตอนวิธีลงกันเลยนะกันนะครับผม โอเคครับก็มาถึงวิธีลงกันแล้วนะครับก็คุณจะใช้ โปรแกรมอะไรของคุณก็ได้นะครับที่มันย้ายไฟล์แตกไฟล์ได้นะครับผมใช้ V1 File Manager ตัวนี้นะครับ คุณโหลดไฟล์ของผมเอาไว้ตรงไหนก็เอาไว้ตรงไหนก็ไปที่นั่นแหละผมเอาไว้ที่ นะ ตัวนี้ครับ เสียง MSX ท่อ FT ขั้นเทพนะก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผม ทำ เสียงนะครับ ก็บางคนลงเสียงแล้วเด้งนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีแก้เด้งให้นะครับ จะไปดูกันเอาเอง ก่อนอื่นนะครับ ที่ผมใช้นะครับผมกดมาตรงนี้นะฮะ เสียงอันนี้ใช่ไหมผมกดแตกไฟล์ใช่ไหม แล้วผมก็มาตรงนี้ครับ View Archive นะครับผมเข้าไป แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้เราเอาแค่ audio ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ extract the select file นะครับ เราจะแตกไฟล์ไปตรงไหนนะครับเราออกมาหน้าแรกเลย มาที่ Android นะครับผม Data นะครับผม เลื่อนลงมาครับผม นี่ครับ com.rockstargame.gtsa นะครับ ก็ที่ไฟล์นะฮะแตกไฟล์ลงที่นี่ครับ แค่นี้ครับคุณก็ลงเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับส่วนวิธีแก้เด้งก็ ขี้เกียจทำละเดี๋ยวไปดูของคนอื่นไปดูของคนอื่นเอาแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการโปรโมทช่องให้เขาเป็นในตัวนะครับโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับผม